สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับ KruWipha สอนคณิตนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะพูดถึงโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ของตัวเองให้พร้อมเนาะดินสอยางลบไม้บรรทัดแล้วที่สำคัญก็คือ หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ เตรียมขึ้นมาให้พร้อมเลยนะคะ พร้อมแล้วเราก็เริ่มกันเลยเนาะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ เมื่อพูดถึงโจทย์ปัญหาเนี่ยนักเรียนจะต้องฝึกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะคะ นักเรียนต้องบอกได้ว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้ และโจทย์ข้อนี้เราจะมีวิธีการดำเนินการยังไงถึงได้คำตอบมานะคะ เราไปเริ่มเลยนะคะ พัฒนาความรู้กัน คุณครูมีโจทย์มาให้1ข้อ โจทย์ของคุณครูนะคะ ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนในวันนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนพื้นฐานเล่มนี้ค่ะ หนังสือเรียนพื้นฐานนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มที่2อันนี้ภาคเรียนที่2เล่มที่2นะคะ เริ่มเลยเนาะ ต้นกล้าอายุ8ปี นะคะ ต้นอ้ออายุ12ปี ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี อีกครั้งนะลูก ต้นกล้าอายุ8ปี ต้นอ้ออายุ12ปี ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี เด็กๆสังเกตนะ โจทย์ที่คุณครูให้มานะคะ บรรทัดเนี้ย คุณครูจะใช้สี3สีในการบอก วรรคตอน หรือในการแยกว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ถ้าจำได้คุณครูเคยให้นักเรียนทำลงสมุดแล้วเนาะ ต้นกล้าอายุ8ปี คุณครูใช้สีเหลืองในการเน้นข้อความ ต้นอ้ออายุ12ปี ใช้สีน้ำเงินในการเน้นข้อความ ทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปี ใช้สีแดง ข้อนี้โจทย์ถามอะไร ใช่ค่ะ วรรคสีแดงเลยลูก โจทย์ถามว่าทั้งสองคนอายุรวมกันกี่ปีนะคะ ทีนี้วรรคสีเหลืองกับวรรคสีน้ำเงินก็จะเป็นส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ มาดูข้อ นี้มีวิธีคิด แบบนี้นะคะ วิธีคิด ต้นกล้านะคะ คุณครูจะใช้บาร์โมเดลในการช่วย คิดโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาให้นักเรียนมองภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ต้นกล้าคุณครูจะใช้ช่องสี่เหลี่ยม ผืนผ้าสีเหลืองนะคะ แทนต้นกล้าอายุ 8 ปีนี้นะคะ ดังนี้เลยนะ ต่อไป ต้นอ้อใช่ไหมคะ ต้นอ้อคุณครูก็จะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงิน แทนอายุของต้นอ้อ 12 ปีนะคะ ทีนี้ทั้งสองคนอายุรวมกันลูกคำว่ารวมกันรวมกันค่ะ รวมกันเป็นวิธีบวกเก่งมาก รวมกันเป็นวิธีบวก ดังนั้นเราก็เอา ต้นกล้ามารวมกับ ต้นอ้อก็คือมาบวกกับต้นอ้อครูใช้ ช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีแดงในการแทน อายุของทั้งสองคนรวมกัน ก็คือเอา 8 บวกกับ 12 8 บวก 12 ได้เท่าไหร่คะ8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ใช่ไหมคะ1 อยู่ในหลัก 10 บวกตัวทด 1 ก็เป็น 20 ตรงนี้นะคะ ตอบได้เลยว่าทั้งสองคนอายุรวมกัน 20 ปี สังเกตให้ดีนะคะ ตรงเนี้ยบรรทัดตอบ เราจะ ตอบเป็นข้อความนะคะ ตอบเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เราจะไม่ตอบตัวเลขอย่างเดียว แล้วคำตอบของเราในบรรทัดตอบตัวเลขจะต้องเป็นตัวเลขไทยข้อต่อไปเป็น โจทย์ที่คุณครูได้มาจากเล่มนี้ค่ะ เด็กๆเปิดเล่มนี้ไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ อยู่ในหน้าที่ 59 ทีนี้ โจทย์ข้อนี้นะคะเขากำหนดมาว่าวันนี้พ่ออายุครบ 45 ปี อีก 5 ปีข้างหน้าพ่อจะอายุกี่ปี เหมือนเดิมเลยลูก คุณครูใช้สีเข้ามาช่วยในการ แบ่งโจทย์ถามอะไร แบ่งโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างมานะคะ ฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามคือวรรคสีแดงใช่ไหมคะ โจทย์ถามว่าพ่อจะอายุกี่ปี แต่ในส่วนที่เขากำหนดมาให้คือกำหนดมาว่าพ่ออายุ ครบ 45 ปีวันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้พ่ออายุครบ 45 ปี อีก 5 ปีข้างหน้านะคะ อันนี้คือโจทย์กำหนดนะคะ เรามาดูวิธีคิดกัน พ่ออายุวันนี้พ่ออายุเท่าไหร่คะ 45 นะคะ วันนี้พ่ออายุ 45 ปี เขาถามว่าอีก 5 ปี นี่อีก 5 ปีนะคะ แสดงว่าเราต้องเอามา รวมกัน ก็คือเขาถามว่าอีก5ปี ก็คือเพิ่มนะเพิ่มอีก5ปี ถ้าเพิ่มก็คือวิธีบวกนะคะ ก็มารวมกัน เราก็จะได้ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น 45 บวก 5 เท่ากับ 50 ปี นะคะ 45 บวก 5 เท่ากับ 50 ปี เวลาเราตอบเราก็ตอบว่า พ่อจะอายุ 50 ปี แบบนี้นะคะ อ้าว อีกสักหนึ่งข้อนะคะ อีกสักหนึ่งข้อ ตั้งใจฟังนะ ข้อสุดท้ายแล้วแหละ เดี๋ยวคุณครูจะให้เราทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อสุดท้ายคุณครูใช้โจทย์ในหน้าที่ 59 เหมือนกันนะคะ เป็นข้อที่ 2 นะคะ ถนนสาย A ใช้เวลาสร้าง 8 เดือน ถนนสาย B ใช้เวลาสร้าง 5 เดือน ถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าถนนสาย B กี่เดือน เขาต้องการทราบว่าถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าถนนสาย B กี่เดือนใช่ไหมคะวรรคสีแดงใช่ไหมคะ ถ้าคำว่านานกว่าเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบเพื่อหาความต่าง ถ้าหาความต่างเนี่ยลูก หาความต่างนะคุณครูเน้นแล้วเน้นอีก หาความต่าง หาได้ด้วยวิธี ลบนะเก่งมาก วิธีลบค่ะ เรามาดูวิธีคิด ถนนสาย A ใช่ไหมคะใช้เวลาสร้าง 8 เดือน นี่ ถนนสาย A ใช้เวลาสร้าง 8 เดือน ส่วนถนนสาย B ใช้เวลาสร้าง 5 เดือน เนี่ยค่ะ เขาต้องการทราบ เนี่ย ช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ความแตกต่างของช่วงนี้ว่ามันนานกว่าเท่าไหร่ หาความต่างเราก็จะใช้วิธีการ ลบ ดังนั้นคำตอบของเราหาได้ด้วยเอา8ลบ5เท่ากับ8ลบ5เท่ากับ3ค่ะ8ลบ5เท่ากับ3เวลาตอบเราก็ตอบว่าถนนสาย A ใช้เวลาสร้างนานกว่าถนนสาย B 3 เดือน เวลาตอบนะลูก ไม่ตอบตัวเลขอย่างเดียวนะคะ เวลาตอบเราจะต้องตอบเป็นข้อความด้วยนะคะ จบแล้ว แต่ยังไม่หมดค่ะ ต้องตรวจสอบความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ นักเรียนเปิดไปหนังสือหน้าที่ 60 นะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 60 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 60 นะลูก แล้วส่งคำตอบนะคะ ก็คือถ่ายรูปส่งคำตอบมาในลิงก์ของคุณครูที่คุณครูแชร์ลงให้โน้ตให้ในกลุ่มนะคะ ส่งคำตอบมาที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ไม่ยากเลยเนาะ นะคะ นักเรียนพยายาม เอารูปภาพเข้ามาช่วยวาดภาพก็ได้ ถ้านักเรียนแบบนึกภาพไม่ออกนะคะลูก ให้นักเรียนใช้รูปภาพเข้ามาช่วย มันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะ โอเค เรื่องนี้คุณครูก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ นักเรียนฝึกฝนแล้วก็อย่าลืมทำงานหน้าที่ 60 นะคะ มีอยู่ 3 ข้อ ทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปการสอนของคุณครูนะคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนนะคะหมั่นทำข้อสอบที่หลากหลาย นักเรียนจะได้เกิดทักษะที่ชำนาญนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ